สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม563 Channel นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกนะคะ นับตั้งแต่วันที่1ถึง15 ตุลาคม ปี 2566 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึง 15 สิงหาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับชีวิตโดยทั่วๆไปของชาวกรกฎเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกนี้นะคะก็ในลัคนาราศีเกิดของคุณนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าจะไม่มีดวงดาวเข้ามาโคจรลอยอยู่แล้วนะคะ ก็แปลว่าความวุ่นวายปัญหาในชีวิตของคุณจะค่อยๆลดลงไปค่ะ และจากนี้ต่อไปเนาะชาวกรกฎ คุณจะได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น เอาล่ะ ใครที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับบ้านรถใดๆนะคะ จากนี้ไปนะคะ ปัญหาที่คุณมีจะมีความคลี่คลายได้มากขึ้นค่ะ แต่ก็จะยกเว้นนะ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแฟน คู่ครอง หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวเสาร์ยังโคจรถอยหลังอยู่ค่ะ ก็แปลว่าแฟนก็ทำตัวน่ารำคาญ ไม่ได้เป็นอย่างใจที่เราอยากจะให้เป็นนะคะ ตรงนี้ชาวกรกฎก็ต้องอดทนกันต่อไปค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะไปโคจรโยกหน้าลัคนาราศีเกิด แปลว่าชาวกรกฎเนาะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทาง การเจรจาติดต่อเข้ามาค่ะ ซึ่งตรงนี้ยังแปลว่าคุณพูดแล้วได้เงิน พูดแล้วจะมีผลประโยชน์เข้ามานะคะ ดังนั้นเนาะชาวกรกฎท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า ไม่ว่าจะออนไลน์หรือว่าจะขายของหน้าร้าน ก็ถือว่าช่วงนี้เนาะคุณจะค้าขายดี จะมีความร่ำรวยกันอย่างต่อเนื่องนะคะ และสิ่งที่โดดเด่นประจำเดือนตุลาคมนี้นั่นก็คือดาวศุกร์ค่ะชาวกรกฎ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่หมายถึงโชคลาภความสำเร็จนะคะ ดาวศุกร์จะไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณไปตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะ นั่นก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับลาภผลเป็นสิ่งของสวยงาม หรืออาจจะได้รับของที่มีค่ามีราคาแพง บางครั้งบางคราวแปลว่าช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้สินทรัพย์หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่เข้ามา หรือจะไปซื้อไปขายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินใดๆช่วงนี้นะว่ามีเกณฑ์จะได้ซื้อหรือขายได้อย่างที่ตั้งใจนะคะและในท่านใดเนาะที่กำลังดำเนินการนะคะไปกู้ธนาคารกู้ซื้อบ้านกู้ไฟแนนซ์ขอเครดิตต่างๆก็ถือว่ามีเกณฑ์จะสำเร็จด้วยนะคะถือว่าชาวกรกฎจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาอีกด้วยเพราะว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้นะคะจะส่งผลดีให้เกิดกับชาวกรกฎในเรื่องของการเงินการทองนะคะและตัวคุณเองนั้นก็จะมีความสุขกับการใช้เงินที่มากขึ้นด้วยค่ะแต่เอาล่ะสิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็มีเช่นกันค่ะชาวกรกฎจะต้องระวังการที่เราจะไปทะเลาะไปผิดใจกับคนใกล้ตัวเพราะผลประโยชน์ก็ได้หรือบางทีค่ะคุณอาจจะได้ไปเจอกับคนที่ผิดคำพูดคนที่ไม่รักษาสัญญาก็ได้หลายคนก็มีโอกาสจะไปเจอกับเพื่อนร่วมงานที่นิสัยไม่ดีชอบเอาเปรียบคุณในที่ทำงานก็ได้และในส่วนวันที่ต่อมน้ำตาจะแตกมีเรื่องให้คุณสะเทือนใจเนาะก็จะได้แก่วันที่10และก็11ตุลาคมนะคะ ในด้านการงานดาวอังคารกำลังจะย้ายออกจากราศีกันในวันที่3ตุลาคมนี้แล้วนะคะข้อดีก็แปลว่าบรรยากาศของความวุ่นวายนะคะความเหนื่อยความหนักความเป็นมหาจักรที่คุณแบกรับมาตลอด2เดือนนะคะมันจะน้อยลงไปแล้วล่ะค่ะการงานที่เคยมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่มีมาก่อนหน้านี้คุณจะสามารถหาทางออกได้หรือสถานการณ์รอบตัวมันจะคลี่คลายได้มากขึ้นนะคะนับว่าชาวกรกฎเองก็มีโอกาสมีช่องทางใหม่ๆในการทำงานด้วยค่ะถ้าใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานนะช่วงนี้อาจจะลองไปหาข้อมูลนะคะไปยื่นใบสมัครรอไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวหลังพระราหูย้ายนะคะออกจากเรือนการงานของคุณในวันที่17ตุลาคมนี้ก็แปลว่าดวงการงานจะกลับมาโดดเด่นนะคะเริ่มดีขึ้นมาและคุณจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบอีกต่อไปแล้วนะคะ ด้านการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะไปโคจรในเรือนการเงินของชาวกรกฎไปตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะก็แปลว่าคุณนะคะจะมีโชคดีทางการเงินเข้ามาหลายคนมีเกณฑ์จะได้ซื้อของชิ้นใหญ่ค่ะจะได้ซื้อของที่อยากได้อยากมีมานานเอาล่ะบางคนจะได้ซื้อหรือขายบ้านรถที่ดินด้วยนะคะและในท่านใดเนาะที่ทำธุรกิจนะคะหรือว่าค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นความสวยความงามอาหารเครื่องดื่มทั้งหลายก็นับว่าช่วงนี้ยอดการค้าการขายของคุณจะดีมากๆและการลงทุนใดๆในระยะนี้เนาะชาวกรกฎก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองกลับมาหลายคนก็มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์มีโชคลาภจากชื่อเสียงเครดิตที่เคยสร้างไว้ ที่สำคัญค่ะชาวกรกฎดาวเจ้าเรือนการเงินที่กุมกับดาวพุธนะคะซึ่งเป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดอยู่ในราศีกันนั้นก็แปลว่าชาวกรกฎจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะมิตรสหายคนใกล้ตัวอาจจะนำลาภก้อนใหญ่มาให้หรือบางทีค่ะก็จะเป็นตัวคุณเองนี่แหละที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาทำให้ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหลายคนจะได้สินทรัพย์ที่มีค่าราคาแพงและก็ถือว่าเดือนนี้นะชาวกรกฎคุณมีโอกาสที่สูงมากเลยนะคะเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสจะได้โชคแบบไม่คาดฝันเข้ามาด้วยนะคะ ด้านความรักการงานก็ดีนะคะการเงินก็ดีโชคดีๆมีเข้ามาค่ะชาวกรกฎแต่ว่าในเรื่องของความรักนั้นนะคะก็อาจจะยังเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะรู้สึกอ่อนไหวได้ง่าย มีน้ำตาได้ง่ายหลายคนจะฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะนั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้ค่ะดาวคู่ครองของคุณยังโคจรถอยหลังอยู่ในภพมรณะก็จะทำให้มีบรรยากาศนะคะเกี่ยวกับความห่างเหินห่างไกลกันเข้ามาและในบางคู่เนาะช่วงนี้แฟนของคุณจะป่วยจะไม่สบายเอาล่ะใครที่ยังโสดอยู่นะคะช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์ที่ความรักจะไม่สมหวังมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปเป็นมือที่3นะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะอยู่ใกล้ก็เหมือนไกลกันยังไงต้องอดทนกันอีกนิดนึงค่ะในช่วงปลายเดือนตุลาคมเนาะชาวกรกฎทั้งหลายดาวเสาร์ก็จะกลับมาขยับโคจรเดินหน้าได้อีกครั้งก็ถือว่านะคะในช่วงนั้นดวงความรักของคุณนะคะจะมีบรรยากาศของความสมหวังเข้ามามากขึ้นนะคะ ด้านสุขภาพโดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะอาจจะมีบ้างนะคะเจ็บป่วยตามสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้เอาล่ะชาวกรกฎคุณอาจจะต้องระวังการบาดเจ็บในบ้านค่ะเช่นอยู่ๆจะไปลื่นล้มหรืออาจจะถูกของแหลมของมีคมทำให้เกิดบาดแผลได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM 563 ด้วยนะคะยังไงแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะสมหวังทั้งในเรื่องของการเงินการงานความรักนะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะคะใครซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกๆคนเลยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ